พี่น้องแฟนๆปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ผมดาบสอ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับ พ่อแม่ครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิต ว่าแฟนๆเข้าใจว่าหนึ่งเฮาบ่ได้หนีสอง บ่ได้ปิดข่าวเพียงแต่มาช้าดีกว่าบ่มา มาบอกมากล่าวให้พี่น้องเข้าใจว่าเฮา ยังเป็นคนคือกันก็ต้องไปดูไปแลไปเบิ่งไปแยงเพิ่น ทุกวิถีทาง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับช่องหมอลำ Gossip ค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะหลังจากที่แอดห่างหายจากการ อัพคลิปลงไปหลายคลิปเพราะว่าแอดก็ติดภารกิจยุ่งหลายอย่างเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะแอดมีประเด็นนะคะของคณะประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ จากกรณีค่ะคนขับรถบัสคณะประถมบันเทิงศิลป์ค่ะชนเด็กอายุ15ปีนะคะเป็นเหตุให้คู่กรณีเสียชีวิตนะคะหลังจากนั้นค่ะก็มีประเด็นเกิดขึ้นนะคะโดยที่ชาวเน็ตนะคะได้ออกมาตั้งประเด็นว่าทางคณะประถมบันเทิงศิลป์นะคะได้เงียบและก็ปิดข่าวนี้ค่ะเรื่องราวจะเป็นแนวใดมื้อนี้แอดสิเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังกันค่ะ ก่อนอื่นค่ะช่องหมอลำ Gossip ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับน้องผู้ที่เสียชีวิตรวมถึงครอบครัวญาติพี่น้องของน้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเทื่อนี้นำค่ะเพราะว่าแอดก็เชื่อว่าเทื่อนี้เป็นอุบัติเหตุที่บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นเนาะค่ะ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะพ่อแม่พี่น้องผ่านมาตั้งแต่วันที่10กุมภาพันธ์พ.ศ. 2566นะคะและก็งานฌาปนกิจนะคะก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งทางคณะประถมบันเทิงศิลป์คุณพ่อดาบสนะคะเพิ่นก็ได้ไปร่วมในงานนะคะส่งน้องขึ้นสวรรค์รวมถึงรับผิดชอบต่างๆนะคะและก็รวมถึงการไปทำบุญนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องผู้เสียชีวิตนำค่ะ โดยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเทื่อนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเกิดอยู่แยก ม.รามคำแหงพืชสวนจังหวัดศรีสะเกษค่ะตอนที่คณะประถมบันเทิงศิลป์ได้ไปทำการแสดงให้ชาวจังหวัดศรีสะเกษได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ พ่อนะคะมื้ออื่นมาเพิ่นก็ได้เดินทางต่อเพื่อที่จะไปทำการแสดงอยู่หม่องอื่นนะคะพอมาฮอดหม่องเกิดเหตุเวลาประมาณ 9:30 น.นะคะโซเฟอร์ขับรถบัสของคณะประถมบันเทิงศิลป์นะคะสันนิษฐานว่าอาจสิหลับในนะคะ แล้วก็ได้ชนประสานงานะคะกับเด็กนะคะอายุ15ปีเป็นเหตุให้คู่กรณีเสียชีวิตคาที่ทันทีเนาะค่ะ โดยตอนที่เกิดเหตุนะคะกะมีดราม่ากะนำใส่คณะประถมบันเทิงศิลป์อย่างหนักค่ะเพราะว่ามีชาวเน็ตชาวทวิตเตอร์นะคะได้ตั้งข้อสงสัยนะคะได้ไปโพสต์ผ่านทวิตเตอร์นะคะว่าทางคณะประถมบันเทิงศิลป์นี่นะคะปิดข่าวนะคะยังคงทำการแสดงปกติคือบ่มีอีหยังเกิดขึ้นว่าซั่นค่ะบางคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าทางคณะประถมนี่ได้ปัดความรับผิดชอบหรือเปล่านะคะ เป็นเหตุให้นะคะคุณพ่อดาบสพ่อฮู้เรื่องราว ที่มีดราม่าเกิดขึ้นนะคะเพิ่นก็เลยได้ออกมานะคะไลฟ์สดชี้แจงนะคะไลฟ์สดขอโทษผ่านเพจ Facebook นะคะของทางคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะคะถึงเรื่องราวกรณีที่เกิดขึ้นนะคะทั้งเบิด ว่าคุณพ่อดาบสเองนะคะผู้บริหารคณะปฐมนะคะเพิ่นบ่ได้นิ่งนอนใจนะคะได้ติดต่อญาติพี่น้องนะคะของผู้ที่เสียชีวิตนะคะแสดงความรับผิดชอบและก็รวมถึงการเยียวยาต่างๆนะคะไปฟังกันค่ะว่าคุณพ่อดาบสเว้าแนวใด
พี่น้องแฟนๆปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ผมดาบสอ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจครับ พ่อแม่ครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิต เมื่อวานนี้ จริงๆแล้ว พวกผมนะว่ามันจะได้ปิดข่าว บ่ได้ว่าปิดข่าวหยัง เนื่องจาก เหตุเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ธรรมดา ตกใจ ที่จริงแล้วว่าสิไปเข้าไปหาเพิ่นแตะวันนี้ บาดนี้ทาง ร้อยเวรเพิ่นก็ว่าโทรไปหาพ่อ ซึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นผู้จัดการ บริษัทโตโยต้าอย่างนี้ล่ะ เพิ่นก็เลยว่าจะฟ้าว ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดอิหยังวานนี้ก็เลยมา ว่าสิรอมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้ หนึ่งก็ให้อารมณ์เพิ่นเย็นแหน่สองก็คือสิกลับไปลำอยู่ศรีสะเกษอยู่มื้ออื่นนี่ ก็เลย ว่าตั้งใจว่ามื้อนี้สิเข้าไปหาสิเข้าไปคุยไป ให้กำลังใจหรือ ไปแสดงความเสียใจกับเพิ่น จึง ช้าไปนิดนึงครับ ก็ยอมรับผิดอยู่ว่าช้าในเรื่องนี้อยู่บ่ได้ โพสต์บ่ได้หยังบอก ซึ่งการรับผิดชอบนั่น หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์กับ บ่แม่นว่าบ่ประสบการณ์มาก็เคยมีมาตั้งอยู่เรื่อยๆ เรื่องความรับผิดชอบผมบ่หนีหรอกครับเรื่องนั้น ครอบครัวเพิ่นเสียทั้งคนเฮา หนีบ่ได้เฮาต้อง รับผิดชอบ ส่วนถูกผิดนั่นเฮาจั่งไปว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าความรับผิดชอบของผู้ตาย มันสูญเสียครั้งใหญ่ปานนี้มันก็ต้องไปเบิ่งไปแยงกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะฉะนั้นขอบอกกล่าวให้แฟนๆพี่น้อง อย่าเอาไปเว้า นั่นเด้อเพราะว่าหมอลำก็ต้อง เฮ็ดให้มันสิ่งที่ถูกต้องหมอลำก็เป็น อยู่กับแฟนๆอยู่แล้วคันเฮ็ดบ่ถูกต้องไผสิมาอยากเบิ่งไผสิมาอยากคบ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องพื้นๆที่ว่ามันต้องไปดูแลมันต้องไปรับผิดชอบต่อครอบครัวผู้สูญเสียต่อพ่อต่อแม่เพิ่นก็เลยบอกให้เข้าใจว่า มื้อนี้สิเข้าไปเจรจาคือสิเข้าไปหาเพิ่น จึงขอบอกให้แฟนๆให้เข้าใจเด้อ เรื่องว่าเจตนามันก็บ่ได้เจตนาหรอกครับเรื่องนี้บ่อยาก ให้มี พุ่นล่ะบ่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จำเป็น ผู้นั้นไปเว้าว่า ขับรถลากนี่มันมีแต่มอเตอร์ไซค์ น้องเพิ่นก็อยู่บ่ได้เป็นหยังมี บ่แม่นบ่เป็นหยัง อยู่หม้องสี่แยกคือเก่าอยู่ อันนี้ เห็นเป็นพยานอยู่ เพราะฉะนั้นขอให้แฟนๆเข้าใจว่าหนึ่งเฮาบ่ได้หนีสอง บ่ได้ปิดข่าวเพียงแต่มาช้าดีกว่าบ่มา มาบอกมากล่าวให้พี่น้องเข้าใจว่าเฮายัง เป็นคนคือกันก็ต้องไปดูไปแลไปเพิ่นไปแยงเพิ่น ทุกวิถีทาง ที่ซอยเพิ่นได้เฮาก็ซอยเพิ่น
สำหรับนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณพ่อดาบสเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็บ่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคือกันนะคะเพราะว่าเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็แสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวน้องผู้ที่เสียชีวิตนะคะรวมถึง การโทรนะคะติดต่อขอเยียวยาขอความรับผิดชอบต่างๆนะคะแต่ว่าคุณพ่อดาบสเพิ่นก็ยอมรับอยู่ค่ะว่าออกมานะคะโพสต์หรือว่าออกมาเว้าในเรื่องนี้นี่ช้าเกินไปนะคะเป็นเหตุให้ชาวเน็ตบางคนนะคะหรือว่าชาว Twitter บางคนเกิด การเข้าใจผิดนะคะก็เลยไปโพสต์ต่างๆนานานะคะเพิ่นก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เพิ่นบ่ได้นิ่งนอนใจเนาะค่ะแล้วก็สำหรับกรณีที่บอกว่าคนขับนะคะ ฝ่าไฟแดงนะคะแล้วก็ลากศพของผู้ที่เสียชีวิตนี่ไปไกลเป็นกิโลกิโลนะคะซึ่งคุณพ่อดาบสเพิ่นก็บอกว่า บ่ได้ลากศพไปนะคะเพียงแต่ลากรถมอเตอร์ไซค์ไปเท่านั้นนะคะซึ่งก็มีพยานเห็นในเหตุการณ์อยู่เนาะค่ะ ส่วนทางด้านคดีเนาะค่ะว่าไผผิดไผถูกนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่นก็คงดำเนินวิธีไปตามกฎหมายเนาะค่ะว่าไผฝ่าไฟแดงบ่ฝ่าไฟแดงจั่งซั้นจั่งซี้นะคะอันนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นเนาะค่ะแอดก็เชื่อว่านะคะทางคณะผู้บริหารปฐมบันเทิงศิลป์นะคะเพิ่นก็ คงสิบ่นิ่งนอนใจนะคะคงจะรับผิดชอบนะคะเยียวยานะคะให้กับ ญาติผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่นะคะเท่าที่เพิ่นจะทำได้แน่นอนนะคะสำหรับบางคนนะคะชาว Twitter นะคะโพสต์โจมตีเพิ่นว่าเอ้า ชนคนตายแล้วเป็นหยังคือ ยังคงทำการแสดงอยู่ปกติอยู่จั่งซี้ก็มีนะคะซึ่งแอดก็อยากสิบอกนะคะอันนี้ก็บ่ได้ว่าเป็นเข้าข้างทางคณะประถมนะคะเพราะว่าเพิ่นก็รับงานไว้แล้วเนาะค่ะก็คงต้องแสดงต่อไปส่วนหน้าที่ความรับผิดชอบการเยียวยาก็ให้ผู้บริหารคุณพ่อดาบสเพิ่นจัดการเนาะค่ะ สำหรับคณะปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะพ่อแม่พี่น้องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคล้ายๆกับเหตุการณ์ในเทื่อนี้นะคะ ทางคณะปฐมเพิ่นก็เคยประสบมาแล้วเทื่อหนึ่งนะคะเทื่อนี้บ่แม่นเทื่อแรกนะคะซึ่งแอดก็เชื่อว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบนี้บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนเนาะค่ะแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราแก้ไขอิหยังบ่ได้แล้วก็ทางที่ดีก็ที่สุดก็คือต้องเยียวยารับผิดชอบนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ คู่กรณีหรือว่าญาติผู้เสียชีวิตนะคะพอใจนะคะก็ต้องมีการพูดคุยตกลงกันค่ะส่วนเฮาแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ที่ บ่ได้เกี่ยวข้องนำเพิ่นนะคะก็คงมีหน้าที่ส่งกำลังใจให้นะคะทั้งสองฝ่ายค่ะบางคนก็ดราม่านะคะว่าเอ้าไปส่งกำลังใจให้คณะปฐมเฮ็ดหยังนะคะไปส่งให้ญาติผู้เสียชีวิตพุ่นนะคะมันก็บ่แม่นค่ะผู้สูญเสียเพิ่นก็ต้องการกำลังใจอีกแบบนึงส่วนคณะปฐมก็ต้องการกำลังใจอีกแบบนึงเพราะว่าเรื่องแบบนี้ไผเจอก็คงต้องตกใจก็คงต้องช็อกบ่แพ้กันแม่นบ่คะซึ่งเฮานะคะเป็นคนเบิ่งนะคะเป็นแฟนคลับนะคะเฮาก็ซอยเพิ่นหยังบ่ได้นะคะก็มีแต่ว่าให้กำลังใจนะคะให้ผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปให้ได้เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็คือประเด็น ที่แอดเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันในมื้อนี้นะคะสำหรับคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะคะซึ่งนะคะแฟนคลับบางคนก็สิว่าเอ้าแอดเอามาเว้าเฮ็ดหยังเหตุการณ์นี้มันผ่านไปแล้วนะคะมันจบไปแล้วนะคะที่แอดเอามาเว้าให้พี่น้องได้รับฟังกันก็เพราะว่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะบางเทื่อเราอาจสิตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็เป็นได้นะคะสำหรับอุบัติเหตุเราบ่อยากให้เกิดขึ้นกับไผ แน่นอนนะคะแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะคะเราก็ต้องแก้ไขรับผิดชอบให้มันถูกต้องนะคะนี่ล่ะค่ะก็คือ เรื่องราว ในมื้อนี้นะคะที่แอดเอามาฝากพี่ตอนน้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าจะมีเรื่องราวของศิลปินพระเอกนางเอกคนใดในวงการหมอลำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับชมกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอลำ Gossip ไว้นำค่ะสำหรับคลิปนี้แอดต้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ